สวัสดีค่ะ วันนี้น้องโอเปกจะมาบวกเลขให้ดูค่ะ ข้อ 1 21 บวก 15 เท่ากับเท่าไหร่ 21 บวก 15 โอเค จึ๊บ 1 บวก 5 ชูขึ้นมา 1 นิ้วนับต่อจาก 5 5 แล้ว 6 เขียน 6 2 บวก 1 ชูขึ้นมา 1 นิ้วนับต่อจาก 2 2 แล้ว 3 36 36 ข้อที่ 2 38 บวก 43 38 บวก 43 43 ชื่อ 8 บวก 3 ชูขึ้นมา 3 นิ้วนับต่อจาก 8 8 แล้ว 9 10 11 เขียน 1 ตัวทด 3 บวก 4 ชูขึ้นมา 3 นิ้วนับต่อจาก 4 4 แล้ว 5 6 7 7 บวก 1 8 81 81 80 1 81ข้อที่ 3 72 บวก 20 72 72 12 72 บวก 20 ชื่อค่ะเหลือ 2 7 บวก 2 ชูขึ้นมา 2 นิ้วนับต่อจาก 7 เสร็จแล้ว 8 9 92 คิด 92 90 โอเค ข้อที่ 4 46 บวก 37 46 บวก 37 4 37 37 6 บวก 7 ชูขึ้นมา 6 นิ้วนับต่อจาก 7 เสร็จแล้ว 8 9 10 11 12 13ใช่ไหม 13 เขียน 3 แล้ว เขียนหนูไว้ตัวทด 4 บวก 3 ชูขึ้นมา 3 นิ้วนับต่อจาก 4 4 แล้ว 5 6 7 ทดกับ 1 เป็น 8 83 83ข้อ 5 59 บวก 26 59 บวก 59 บวก 26 9 บวก 6 ชูขึ้นมา 6 นิ้วนับต่อจาก 9 9 แล้ว 10 11 12 13 14 15 เขียน5
ขยับนิ่ง
1 5บวก2ชูขึ้นมา2นิ้วนับต่อจาก5 5แล้ว6 7 7บวก1 8 85 85ข้อที่6 80บวก12
ทำใหม่ก็ได้ลูก ฝั่งนี้ก็ได้
80 80บวก12กากบาท0เหลือ2 8บวก1ชูขึ้นมา1นิ้วนับต่อจาก8 8แล้ว9 92 92 92
ขยับนิ่งๆค่ะ
ข้อที่7 34บวก18 34บวก18 4บวก8ชูขึ้นมา4นิ้วนับต่อจาก8 8แล้ว9 10 11 12 12แล้วทดไว้1 3บวก1ชูขึ้นมา1นิ้วนับต่อจาก3 3แล้ว4 4บวก1 5 52 52ข้อที่8 53บวก16 53บวก16 3 บวก 6ชูขึ้นมา3นิ้วนับต่อจาก6 6แล้ว7 8 9 9 5 บวก 1ชูขึ้นมา1นิ้วนับต่อจาก5 5แล้ว6 69
เขียนเลข9ดีๆนะลูก9 9ชัดๆนะ
9
โอเค
69 69
เขียน9ดีๆ9ดีๆ
ข้อที่ 9 18 บวก 42
อือฮึ
18 บวก 42 8 บวก 2ชูขึ้นมา2นิ้วนับต่อจาก8 8แล้ว9 10เขียน0แล้วทดไว้1
อืม
1 บวก 4ชูขึ้นมา1นิ้วนับต่อจาก4 4แล้ว5 5 บวก 1 60
อืม
10 60ข้อที่ 10 69 บวก 19 69 บวก 19
เขียน9ดีๆ
อย่างนี้
อืม
9 บวก 9ชูขึ้นมา9นิ้วนับต่อจาก9 9แล้ว10 11 12 13 14 15 16 17 18 เขียน8ทดไว้1 6 บวก 1ชูขึ้นมา1นิ้วนับต่อจาก6 6แล้ว7 7 บวก 1 7 บวก 7 บวก 1 8
อืม
88 88 88โอเค เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
เก่งมากเลยครับน้องโอเปก
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ